ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันนะคะ จุดประสงค์ของเราก็คือเราอยากได้ iPhone ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองสไลด์กันดูเนาะว่าจะไปได้อันไหนนะคะ เดี๋ยวลองเกมดูก่อน ว่าล้อของสเก็ตบอร์ดเราจะไปอยู่ที่อันไหน
โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลย
ของก็จะมีตามนี้ค่ะ นะคะ ได้ไหม ได้ iPhone ด้วย เราจะมาเริ่มจริงกันแล้วนะคะ ดูซิว่าวันนี้ น้องปุ้ยจะได้อะไรค่ะ
ให้ได้ละให้ได้ตังค์ให้ได้ตังค์
โอ้ย ได้ขนม
ได้ขนมจ้า
ได้ขนม
iPhone อยู่นี่จ้า
อดเลย
1 2 3
ได้
โอ้โหโอ้ยมันได้ตังค์แล้วอ่ะเสร็จมันแล้วอ่ะโอ้ยตายแล้วตายแล้วขนมขนมด้วยมึงหมดแล้วหมดไอคนเล่นต่อจะเหลืออ๋อเหลือไอโฟนอยู่
เอาแล้วเอาแล้ว ทีนี้ยังเหลือ iPhone
เดี๋ยวดูคนต่อไป
1 1 2 3
รอบสองค่ะดู เอ้ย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 
ได้แล้ววะ ได้แล้ววะเฮ้ยได้แล้ววะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้แล้ววะได้แล้ววะได้แล้ว
ไอโฟน
ได้แล้วได้แล้ว ได้โฟน
ของแถมของแถม
มีอีกอันนึงค่ะที่จะแถมให้ค่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วยได้ของไว้บอย
หลับตา
ขอบคุณค่ะ โอเคได้แล้วทีนี้ตาใครอ่ะ
เอาเหลือคนสุดท้ายแล้ว
ไม่เล่นได้ปะเพราะว่าของไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ยังมีอยู่ขนมยังอยู่
เอาแล้วถึง
คนสุดท้ายรอบนี้ต้องจัดหนักค่ะดูของเหลืออยู่แค่3อย่างนะคะ
หมดแรง
ดูว่าจะได้ช่องไหนเอา
เอานะ
เริ่มเลย
กูลุ้นอะไรเนี่ยขนม เอ้ยเอ้ยไม่ได้เลยเอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ต้องเอานั้น
ต้องเอาให้ได้เนี่ยมีอยู่3 อย่างอ่ะใช่
ต้องให้ได้สักช่องหนึ่ง ได้แล้ว
ได้แล้วไอโฟนจัดการแล้ว
เอ้ยได้อะไรเนี่ย
เอาได้แป้งโอ้
ตาค่ะเดี๋ยวเข้าตาค่ะ
พอพอ
มีอะไรอีก มีอะไรอีกค่ะ มีอะไรอีกโอ้โห
พอแล้ว
รอบนี้จัดหนักจัดเต็ม
พอแล้ว
เชือกหลุดอีก
เอาเหลืออะไรอะโบ
โอ้
เอาลืม โอ้ยลืมได้ยังไงเนี่ย
เย็นดีอร่อยดี
เอา
มึงมีความแค้นในใจป่ะวะไอ้บอย พอแล้ว
เอาเลยค่ะ จัดไป
อืม อืม อืม
เอานี่เลยดิ
อืมอืม
วิ่งทีบอย
นี่
เอาเหลืออะไรอีก เหลืออะไรอีก
อืม
เมื่อกี้กูเข้าหูเข้าตาหมดเลย
อืมพอแล้ว
ได้ไอโฟน
กลายเป็นคนแก่ไปกระทันหัน แก่มาก
อ่ะ พอได้แล้วนะสนุกกันพอยัง
สุดท้ายจบ
สนุกกันพอหรือยังตอนนี้กูเย็นไปหมดแล้ว
เอาพอยังคะเด็กๆโอเคพอแล้วนะ
ดูลุงมัน
จบที่คนนี้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
ช่องอะไรนะคะชื่อช่องอะไรนะคะ
ABDUL AYE
บ๊ายบาย